เฮ้ยลุงซื้อรถแถมบ้านนะ
เฮ้ยซื้อบ้านแถมรถ
มีเปล่า เฮ้ย
มึงจะงงอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> อ่ะ
สรุปเขาขายรถ แต่เอาบ้าน
เออ
เฮ้ยหรือว่าขายหรือว่า
อะไร ขายบ้านให้รถ
ยังไงดี
เออไม่สนใจแล้วเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกัน
ก็งงเหมือนกัน ได้โอ้โหแล้วสวยเลยนะเนี่ย
เออ สวยสิ
วิวบรรยากาศแบบนี้เลย
โอ้โหแล้วถ้ามองไปนี้เดี๋ยวให้ดูที่หลังดีกว่ามันมีทั้งวิวภูเขา วิวทั้งสวนเกษตรผสมผสานโอ้โหมันครบวงจรอ่ะเอาเหอะ
ทีเนี้ยที่ไหน
เอาอยู่ที่โคกตูมที่จังหวัดลพบุรี
ลพบุรีนะ
เออ
ไปพาไปดูหน่อย
นี่อันนี้เป็นขอบเขตที่เขากั้นไว้เพื่อ
ยังไง
เป็นส่วนตัว
เริ่มจากตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้เลย
เนี่ยแนวรั้วเลย
เปิดเลยเนื้อที่
บ้านหลังไหน
นี่เลย
บ้านหลังขาวนะ
แต่ก่อนเข้าไปชมบ้านเดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนก่อนดูสวนด้วยดูรถด้วย
นี่ ใช่
ดูเขาเรียกอะไรนะดูวิวรอบๆก่อน เอาบ้านไว้
พาไปดูรถด้วยนะไหนมันจะได้หายสงสัยอะไรรถอะไรบ้านอะไรกันเนี่ย
ดูรถด้วยสิ รถนี่จะเป็นสีขาว
เฮ้ยอันนี้เขาก็มีปลูกไว้บ้างนะเนี่ยมีแซมแซมเนาะ
เฮ้ยสวนเกษตรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมีทั้งดอกไม้มีทั้งไม้มงคลแล้วก็ข้างในสวนก็จะมีพวกมะม่วงมี ลำไย กล้วยโอ้โหเยอะเอาเหอะ
เยอะมีส่วนด้านหลัง
นี่เลยโอ้โหอยากจะนำเสนอจังเลยเนี่ย
ยังไงต้นนี้
โอ้โหต้นนี้ต้นกำปูต้นสำฉาต้นอะไรนะเขาเรียกกัน จามจุรี
โอ้โหหลายชื่อมากต้นเนี้ย
แต่คือเนี่ยแถวภาคกลางในแถวบ้านผมเขาเรียกว่าต้น ก้ามปู ใบมันเป็นปุ๋ยนะพอมันหมักเป็นปุ๋ยได้ความเลยเนี่ย
เก็บตลอดอะเจ้าของเขาเก็บเฮี้ยนอะ
เก็บไว้แล้วไปโรยตามกกต้นไม้นี่ดีเลยแล้วไม่ต้องซื้อไอ้ปุ๋ยเคมีอะไรต่างๆแจ๋วที่
แจ๋วเลย โอ้ต้นนี้ประมาณโอ้10กี่ปีเนี่ย
โอ้โหนี่ต้นยังน้อยมีถึง20 ปี
20 ปีเลยนะคือนี่ทำเป็นแบบแนวแบบที่นั่งนะรอบต้น
อ้าวนี่นั่ง
โอ้โหชิลๆสบายๆเนาะ
เย็นๆมานั่งมานอนได้สบายเนี่ย เห็นไหม
มีบ้านอยู่หลังหนึ่งเอามาพักมาผ่อนเนาะ โอ้โห
ยามบางคนก็เอ้ยปลดเกษียณนี่มาพักผ่อนเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าร่างกายกันบ้างดีกว่าได้เลย
จัดไป อันนี้เน้นแบบ เรียกว่าเน้นมาพักผ่อนเลยว่างั้น
พักผ่อน
นะไม่เน้นแบบ
หรือจะอยู่ถาวรก็ได้
ไม่เน้นแบบวุ่นวายมากนะอันนี้ก็จะมีอยู่บ้านอยู่ติดๆกับเรา
<laughs> พี่น้องกัน แต่ถนนในทางเข้ามันจะเป็นแบบ
ใช่
ฐานะเลยแต่ว่ามันเป็นพี่น้อง
อ๋อ ตรงประตูเข้ามาเนี่ยคือเป็นสาธารณะหมดเลยใช่ไหม่เนี่ยลูดลงมา
ใช อันนี้ก็แบ่งของน้องอันนี้ของพี่
ตามแนวบ้าน อันนี้ของน้องของพี่คือเมื่อก่อนเขาเป็นญาติกัน
ใช่
อันนี้แล้วเขาจะขายทำไมเนี่ย
เอาจะไปอยู่ชลบุรี
จะไปเปิดธุรกิจอยู่ที่ศรีราชาว่างั้น
เฮ้ยศรีราชากับชลบุรีเหมือนกันปะ
นี่ ใช่ใช่ นี่ใช่ไหม
นี่เลย
อ่ะเนี่ยนิสสันซิลฟี่นะ
อะไรที่ปี้อะไรแบบเนี้ย
ทิฟฟี่อ่ะเคยกินไหม
ยาพาราแก้ปวด
อันนี้คือเขาแถมไปให้เลยจริงๆเดี๋ยวไม่ได้โกหก
แถม
อันเนี้ยรถปีอะไรนะปี13
13
ปี13เครื่อง1,800ใช่ไหมไมล์120,000
ล้อยาง4เส้น
ล้อยาง4เส้นกระจก2ด้าน
ถุย <laughs> ไม่เกี่ยวกัน
เนาะไม่เกี่ยวกัน ด้านหลังของเราไปยันไหนเนี่ยลุง
นู่นยันรั้วนู่นเลยที่มีกอไผ่เห็นไหม
จะพาไปดูไหมหรือว่ายังไง
เดี๋ยวนี่เดินเลาะๆไป
โอ้โหแล้วดูสไตล์ดูบรรยากาศ
อันนี้ก็ นี่ กันร้อนกันร้อน
อันนี้ข
ไอเดีย
อเพื่อนบ้านมาชมหน่อย เนาะโอ้โหเขาจัดไว้สวยเลยนะ
สวยดิ
แหมทำไมเขาต้องทำน้ำตกไว้ข้างบนบ้านนะ
เอาตอนนี้อากาศมันร้อนไงปลายเมษาเนี่ย ต้นเดือนแล้วนะพฤษภาเลยเนี่ย
มันช่วยได้เหรอลุง
หลังคามันจะเย็น
โอ้เขาแต่งแบบนี้ก็สวยดีเนาะอันนี้ดูเป็นแบบนะเพื่อนบ้านนะ
เพื่อนบ้าน ของเราแนวตรงไปเลยนู่นถึงนู่นเลยนะ
อ่ะไป เดี๋ยวเราเดินไปตามเขต สุดตรงไหนชี้ให้ดูหน่อย
นู่นเห็นไหมเห็นไหมถุงก็ขาวปะล่ะ
โอเคน่ะตามแนวที่มันเป็นเสาแล้วก็มีสังกะสีแปะอยู่เนาะ
นั่นน่ะ อันนี้ก็ได้ไปด้วย
อันนี้ห้องน้ำใช่ไหม
อันนี้ห้องเก็บของ
ห้องเก็บของนะ มีห้องเก็บของ
นี่หลักเขต
ไว้ด้านหลัง
เห็นไหม นี่
อ๋อหมุดของเรามาจดตรงนี้
ต่อตรงนี้
นะหมุดของเรามาจดตรงนี้แสดงว่าตรงนี้เป็นสาธารณะ
ยิงยาวเลาะไปถึงรถเลาะรั้วรถไปเลยเลาะรถไปเลย
ยิง ที่เราไปเปิด ความกว้างความยาวยังไงลุง
ด้านนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก20 เมตรน่าจะได้
ด้านนี้20ด้านนู้น
ลึกเข้าไปนี่เหรอ
80 ไหมมัน
ประมาณ 80
ทรงมันสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม
พื้นผ้ายาวๆ
ถ้างานก็ใช่และ1ไร่ใช่ปะล่ะ ขนาด1ไร่นะ20คูณ80ประมาณนี้
เฮ้ย ราคาบอกเข้าไปเลยดิ
อ้าวเท่าไหร่
ยกเลยทั้งบ้านทั้งรถด้วย2 ล้าน
2 ล้านนะแถมรถให้1คันอ้าวไปแล้วไม่ชายชมบ้านเหรอ
เดี๋ยวที่นี่มาดูนี่มีสระน้ำด้วยนะ
เดี๋ยวบ้านเนี่ยพาไปชมทีหลังว่างั้นอดใจรอนิดนึง
อันนี้มันเข้าลำบากหน่อยเพราะคุณพี่แกกำลังจะเก็บเคลียร์
โอเค
มีสระน้ำ
ไอบ่อน้ำเนี่ยคือเขาไม่ได้มาสูบคือ
ไม่ได้น้ำเติมไว้
ใช่ไม่ได้เอาน้ำเติมไว้เพราะว่าตอนนี้คือเจ้าของเขาไม่ได้มาอยู่บ่อยแล้วเขาจะมาเที่ยวมาเที่ยวไปด้วย
อาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งอะไรเงี้ย
เนาะ ใช่เพราะว่าเขาอยากจะย้ายไปอยู่ตรงนี้แล้ว
ก็กิจการที่นู่นมี
บ้านหลังนี้เขาก็เลยแบบถ้ามันไม่อยู่มันจะโทรมพูดตรงๆว่างั้นเนาะเขาก็เลยต้องขายดีกว่า
ใช่ หนึ่ง
แต่อาจจะต้องปรับปรุงหน่อย
ปรับปรุงต้องปรับปรุง
ต้องปรับปรุงหน่อยแต่ว่าให้ดูบรรยากาศรอบๆวิวรอบๆเนี่ยเป็นแบบเนี้ย
เอาง่ายๆเดี๋ยวเรา
เนี่ยหลังบ้านก็เป็นแบบเนี้ย
ไปดูกันแล้วก็จะปรับปรุงอะไรบ้างก็
จัดไป
ได้ภาพจะเห็น
เอ้ยแล้วโอ้โห ดูดินดูความดินดี
แล้วดูมะม่วงเขานู่นเห็นไหม
โอ้โหลูกมะม่วงนั้นพันธุ์อะไรอะ
<laughs> อะไรเนี่ยสีมันออกมะม่วงเห็นไหม
เขียวจักรพรรดิอะไรหรือเปล่าน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ลูกมะม่วงน่ะเห็นไหม ดินเนี่ยปึ๊กเลยนะ
ดินดำดีจังไหม
ดินเนี่ยปึ๊กเลยเดี๋ยวหาว่าปลูกอะไร
อะไร อะไรปึกแน่น
เด็กความดำเนี่ย
<laughs> อ๋อ
เดี๋ยวหาว่าดินไม่ดีให้ดูนี่ให้ดูต้นกล้วยให้ดูต้นมะละกอนี่เห็นไหม
ดูกล้วยสูงประมาณ3 เมตร4 เมตรได้เนี่ยโอ้โห
แจ๋วๆเลย
อะไรใหญ่โตขนาดนั้นเนี่ย
ตรงนี้ไม่ต้องห่วงน้ำท่วมเลยนะ
ไม่ท่วม
เออ จบมันน่าจะสูงอ่ะน่าจะสูงเท่าที่เช็คมานะ
สู ง ประมาณ60 เมตรเอ้ย
เขตเนี้ยประมาณสัก 60-70 เมตรประมาณนี้เนาะไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมน้ำไหล
ใช่ เอา ไปถึงบ้านแล้วทีดูแล้วแวะเข้าสวนอีกอะ
ก็นั่นเลย
มันล่มไงมันล่มอยากจะพาท่านมาชมบางคนอยู่ในเมืองใช่ไม่มีต้นไม้นี่ชมนี้ไปก่อน
อ้าวชมแล้วเพลินๆ
นี่อะไรนะ ดอกทองอุไร
ทองอุไร
แล้วก็มีอะไรนะน้อยนามี
อันนี้คืออยู่ในที่หมดเลยนะ
ในที่หมดเลย
อยู่ในภายในพื้นที่หมดเลยอันนี้หน้าบ้าน
มะม่วงนี่คุณพี่แกบอกว่าออกปีละ3 ครั้งเลยอะแต่มันเป็น
ออกปีละ3 ครั้งเหรอ
น้ำดอกไม้บานมันนะน้ำดอกไม้บาน
อ๋อ โอเครู้เรื่องหน้าบ้านเขาหันไปทางทิศไหนอะลุง
หน้าบ้านนี่เหรอ
อ่ะฮะ
ทางนี้เหรอ
อ่ะฮะ
อันนี้ทางทิศตะวันออก ที่เหนือจะอยู่นู้น
เนี่ยหน้าบ้านประตูเนี่ยหันออกไปทางทิศตะวันออกก็เข้ากล้อง
ใช่
เนาะอ่ะโอเค
เอานี่มาดูอันนี้อีก
ไป
ไม่หมด
อุ้ยไม่ถึงบ้านอีกเหรอ
ไม่ถึง
เออเฮ้
อันนี้คือลานออกกำลังกายด้านข้างๆบ้าน
อ โอ้เขาทำเป็นแบบ
นี่
มีโหนมีอะไรนะ สุดยอดเลย
อันนี้บาร์แต่ว่าไม่ใช่บาร์เหล้าบาร์เบียร์
บาร์อะไร
บาร์ไว้ออกกำลังกาย
บาร์เบลสักหน่อยดิสักหน่อยนี่
จะเป็นไหมเนี่ยฮะ
เอาสักหน่อยโยนี่
เอ๊ะเห็นไหม
เบาๆนะเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวไอ้พวก
มันแข็ง
ไม่ไอ้ข้อต่อเราอาจจะหลุดเอา
อ๋ออะไรหายาก
อะไรมันหายากไอ้รุ่นเนี้ย
เนี่ยเห็นไหม ไม่นึกถึงตอนเป็นทหารเลยเนาะ
อ่าฮะ
เนี่ยเห็นไหมโอ้
ยอด
เนี่ย100 กว่าครั้งได้เนี่ย
โอ้โหแจ๋วเลยแต่ดูเท้า <laughs> เนาะอันนี้ก็เป็นลานสันทนาการละกันนะขอบเขตข้างๆของเราก็จะเป็นรั้วนี้เลย
รั้วนี้เลย
นะ
ทั้งลวดหนามทั้งโครงเหล็ก
ใช่
ใส่ปนๆกันไป
วิวข้างๆโอ้เป็นเขาอันนั้นเขา
ลพบุรี
เขาลพบุรีนะ
มีเขาอะไรนะที่ เดี๋ยว อ่างซับลงซับเหล็กก็มีหมด
ไอตรงนี้มันใกล้กับอ่างซับเหล็กเท่าไหร่อ่ะนิดเดียวเองเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ใช่ อ่างซับเหล็กประมาณสัก ตรงนี้ออกไป ประมาณสัก 7-8 กิโล
ประมาณนั้น
โคกตูมก็7 กิโลเอง
ใช่ ใกล้อะไรอีกตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
อ่าฮะ
โหถ้าเขื่อนป่าสักนี่ก็ประมาณสัก40 กิโลได้30 กิโล
แล้วตรงนี้ถ้าแบบ มีปั๊มน้ำมันอะไรไหม
ปั๊มน้ำมันมีเซเว่นกับทั้งนี่ออกไปประมาณสัก2 กิโลถึงไม่ถึง2 กิโลด้วย เซเว่นใหญ่
เดี๋ยวเราจะพาไปชมทางเข้าว่ามันออกไปไหนได้บ้างเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวไปชมในบ้านก่อน
ออกไปเส้น หมายเลข 1ก็ได้มั้งหมายเลข 1
อ่าฮะ
เพชรบูรณ์เนี่ย
ไปได้หมด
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 มันเป็นนี่เลยนี่เลยกากบาทนี่เลย
ใช่เพราะว่าแปลงนี้มันอยู่อำเภอเมือง มันอยู่อำเภอเมืองลพบุรีนะ
ตัวเมืองลพบุรีใน30 กว่ากิโล
30 กิโลจากตัวเมือง โรบินสันเมื่อกี้ขับมา20 โลมั้ง
ประมาณนั้น
20 โลถึงจากโรบินสันลพบุรี
พอโรบินสันเนี่ยมันเขตพัฒนานิคมมันจะออกมาหน่อยใช่ไหม
ใช่ โอเค อ่ะ
ดูแล้วไม่ถึงบ้านในบ้านทักทีอะ
ไม่ถึงสักที
จะเข้าข้างหน้าหรือเข้าข้าง
เข้าได้หมด ไปไปไปเข้านี้เลย
เข้าอย่างนี้เลยเนาะ
จัดไป นะ
<laughs> บางคน
คือบ้านเนี่ยบ้านเดี๋ยว บ้านปูน บ้านปูนโครงเหล็กว่างั้น
ใช่
นะบ้านปูนโครงเหล็กอันนี้คือต้องบอกว่าขายตามสภาพ
ตามสภาพดิ
ตามสภาพเพราะว่าเจ้าของเนี่ยคือเขามาดูแลบ้างแต่เขาไม่ได้มาอยู่เนาะมันก็อาจจะมีบางอย่างที่ต้องรีโนเวทใหม่
ใช่
อ่ะโอเคตามไหน
อย่างเงี้ยอย่างสีอย่างเงี้ยนะก็ต้องทาใหม่
อย่างสีเหลือง
yellow
อย่างมะม่วง
มะม่วงสุกเหรอ
โหจบแล้ว
mango
แล้วอินทผลัมอ่ะ
อันนี้คือ buffalo เลยกูไม่รู้เรื่อง <laughs>
<laughs> แบงค์เลย อันนี้คือประตูออกไปด้านนอกใช่ไหม
ได้เหมือนกัน
ออกไปด้านนอก
แต่คล็อก
ใช่น่าจะเปิดไม่ได้ อ่ะโอเค
ห้องน้ำห้องท่าสมบูรณ์
ห้องน้ำอยู่ทางด้านหลังบ้านใช่ไหม่
ใช
ห้องส้วม
ห้องอาบน้ำแยกกัน
ห้องส้วมกับห้องอาบน้ำทำแยกกัน
เนี่ย
เปียกกับแห้งว่างั้น นะ
มันไม่จะถังขยะ
นั่นแหละ <laughs> เปียกกับแห้ง
อันนี้ไว้เผื่อใครปวดหนักเลยฉันก็อาบน้ำไอ้คนนี้ก็จะถ่ายไปแล้วแต่
จบปัญหาเนาะก็ซอยเป็นห้องเล็กๆก็จะได้ไม่ต้องอันนี้กัน
ใช่ แล้วก็เป็นประตูกระจกประตูเลื่อน
อันนี้เหมือนจะต้องทำเป็นซิงค์เก่าปะซิงค์เก่าเพราะว่าติดกระจก
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มันจะซิงค์เก่า โอเค อันนี้เข้ามาจากทางหลังบ้านนะก็เจอเคาน์เตอร์ครัว
เคาน์เตอร์ครัว
เคาน์เตอร์ครัว
อันนี้จะไว้เตาแก๊สเห็นไหม
ใช่เกาแต๊ดเหรอ
เตาแก๊สเตาแก๊ส
อ๋อโอเค อันนี้เป็นโซนครัว
สิ่งล้างจานเนี่ยอย่างเงี้ยต้องปรับปรุงหรือถอดออกเอาใหม่
ใช่ อันนี้คือเขาขายตามสภาพเลยนะ เดี๋ยว1 ไร่2 ล้านขายแพงไปไหมเนี่ย
ก็ราคาสมส่วน
เพราะว่าแถวนี้ลองไปตรวจสอบดูก่อนได้นะ
เราไม่ได้มาบวกเพิ่มไม่ได้มาเอาอะไรหรอก
ใช่ สามารถต่อรองกับเจ้าของได้เลย
ใช่
นะจ๊ะ
เนี่ยเห็นไหมที่บอกไว้
ยังไง
ทางเข้า
ฮะ
อันนี้ก็จะมีห้อง
อันนี้โซนทางเข้าใช่ไหม
ทางเข้ามีโซฟามีโต๊ะทำงานเห็นไหม
อีฝั่งนู้นล่ะเนี่ยเราเดินออกไปเราจะได้ทะลุออกไปทางเลยเราจะ
เดินไปได้ดิ
ได้ไปทางนู้นเลย
ใช่
อ่ะโอเคอันนี้คือเป็นห้องเหมือนห้องนอนอีกห้องหนึ่ง
ใช่
อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่
ห้องนอนใหญ่
ห้องนอนใหญ่
เห็นไหม
เนี่ยให้ดูทรงเนาะ
นี่แล้วก็มีชั้นเขาเรียกชั้นอะไรนะจะวางพวก
ฉันรักเธอใช่ป่ะ ไม่ใช่นี่
วางพวกของตกแต่ง
ใช่
ได้หมด
อันนี้เราต้องมาเก็บสีเก็บอะไรอีก
อันนี้ของคุณพี่ก็จะเอาไปเพราะว่าเผื่อมีใครสนใจก็ได้ไปเกะกะ
ใช่อันนี้เดี๋ยวเขา จะเก็บกลับแล้วก็อันนี้หน้าต่างเปิดออกไปก็จะเป็นวิวข้างนอก
ใช่ ใช่
สวยๆโล่งๆแบบนี้เองเนาะ อ่ะลองดูไปต่อ
บางคนถาม
อ่ะว่า
ถ้าไม่เอารถอะไรปะ
ได้
ราคาเท่าไหร่
ไม่เอารถเขาให้เท่าไหร่ละตอนที่ ลุงไปคุยนะ
1.8 ล้าน
1.8 ล้าน นะเขาลดมา200,000ตอนแรกเขาจะไม่ลดแต่ก็ลองหา
ใช่
option ดูเพราะว่าตอนที่โพสต์ไปก็มีบางคน เขาถามมาเยอะนะก็เลยคุยกับเจ้าของเจ้าของบอกอ่ะลดก็ได้ถ้าไม่เอาก็ได้อ่ะลดไป200,000
สอบถามมาแล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอน
จัดไป อันนี้เป็นห้องแบบเล็กๆห้องนอนเล็ก
ห้องนอนเล็ก
ขนาดไม่ใหญ่มาก 3-4 ไหม 3x4 ปะ
ใช่
ประมาณนั้น นี่ก็หน้าต่างก็เปิดได้โล่งหันออกไปเจอหน้าบ้านเหมือนกัน
ใช่
เนี่ยวิวนี้เลย
คือทั้งหมดเนี่ย2ห้องนอนอ่ะ
เนาะ 2ห้องนอน
1ห้องครัว1ห้องโถง
1ห้องครัว1ห้องโถง
ห้องน้ำแยก
ห้องน้ำแยกเปียกกับแห้งโอเค
ถือว่า
จัดไป
เรามาพัฒนาอีกหน่อยมารีโนเวทอีกหน่อยหนึ่ง
ใช่
แล้วก็พร้อมอยู่ได้เลย
ใช่อันนี้ต้องรีโนเวทนะ ข้างบนเป็นแบบนี้ อันนี้เขาโรยหินคลุกไว้
แนะนำเลยเนี่ยถ้าใจดี เทพื้นเป็นคอนกรีตเลย เอารถเข้ามาจอด โจ๊ะรถคันขาวเนี่ยเอามาจอดเลย
อ่าฮะ
แล้วก็ปรับให้มันดูเป็นสวนหย่อมให้มันอะไรสวยๆไง
เนี่ยปรับหน่อยนะเพราะว่าเจ้าของเขาไม่ได้มาจัดแต่ง
ใช่
นะใช่ถ้าเขาอยู่ถ้ามันมีคนอยู่เนี่ยสวนมันจะสวยนะว่ากันตรงๆอย่างนั้นเถอะนะแล้วมันเปิดปลูกแซมได้อีกหน่อยเนี่ยขอบบ่อขอบสระนะ
เยอะ
เอาน้ำเข้าอีกหน่อยนึง
ใช่
โอเค
ไป
ไป
ก่อนจะจบรายการ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ติดตามให้ดีๆนะ
เดี๋ยว
ว่ามันมีอะไรบ้าง
ใช่เดี๋ยวพาไปดูทางเข้าแล้วนะ
เอาทุกทางเข้าด้วยเลยเหรอ
ไปดูทางเข้าด้วยสิ
เอานี่ไงโอ้โหเนี่ยมองไปไหม
อะไร
วิวภูเขา
ไหนเขาไหน
โน่นน่ะเขาแหละไม่ใช่เรา
อ๋อโอเครู้เรื่อง อันนี้คือออกไปทางนี้ใช่ไหมคือเป็นทางเข้าใช่ไหม
ใช่
แล้วประตูกั้นนี่คือเป็นสาธารณะแน่นอนนะมัน ไม่บอดนะ
ไม่มีใครปิด
ไม่บอดนะ
ไม่บอส
การันตีนะ ถ้าบอดนี่แช่งเลยนะ
ก็สาธารณะดีเนี่ยเป็นในโฉนดเขาให้บอกเลย
เนี่ยสาธารณะ ไปกี่เมตรเนี่ยเป็นลาดยาง
ประมาณ600 เมตร
600 เมตรนะแต่ว่าทางเข้าเนี่ยมันเป็นถนนหินคลุกมา
ใช่ หินคุกมา ขึ้นไปก็600 เมตรก็เป็นลาดยางนะ
600 เมตรเป็นถนนลาดยาง
เลี้ยวซ้ายไปโคกตูม เลี้ยวขวาไปมะนาวหวาน
ใช่มันจะเจอถนนเส้นใหญ่เลยแต่ไม่รู้ว่าถนนเส้นนั้นเส้นอะไรจำได้ไหม
ของขึ้น3333อะไรเนี่ย
เส้นหลักอะบอกได้เลยว่าเป็นเส้นหลักเส้นที่มีปั๊มอะไรต่างๆเยอะแยะแต่ไปหมดเนาะอ่ะ
ใช่ ทีเนี้ย ของที่ขึ้นชื่อคือมะนาว จะเป็นมะนาวหวาน
ไหนอะมะนาวหวานมีไหม
อ้าวมันมีเขาขายมะนาวหวานจริงๆลองมาชิมดู
เนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอไปปิดหน้าบ้านแล้วกันนะว่า
ทำไมไม่ให้ใครเข้าแล้วปิดเลย
ใช่เดี๋ยวขอไปปิดหน้าบ้านนี่หน้าบ้านตรงนี้เนาะ
<laughs>
อ่ะใครชอบบ้านแนวนี้สไตล์นี้เดี๋ยวลองสรุปให้ฟังนะอันเนี้ยบ้านพร้อมที่พร้อมสวนเนาะ
1 ไร่
1 ไร่ใช่ไหม1ไร่อยู่ที่โคกตูมนะตำบลโคกตูมอำเภอเมืองลพบุรี
โคกตูม ใช่
เนาะบ้าน2ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องครัว ห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งนะไฟฟ้าประปาเนี่ยคือพร้อม
พร้อม
เนาะมันใช้ได้คือถ้าต่อก็ใช้ได้เลย
ใช่ ตอนนี้เขาก็ใช้อยู่
ใช่แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่นะไม่ต้องกลัวเหงาเพราะว่าเนี่ยบ้านหลังเมื่อกี้ที่พาไปดูอ่ะอันนั้นคือเขามีคนอยู่ตลอด
ไม่ต้องกลัว เราจะไปทุลงธุระไหนก็ฝากกันไว้
ใช่ฝากผีฝากไข้กันได้เนาะก็ลองด้วย
ก็ขอฝากคุณด้วย2 ล้าน 1 ไร่ ได้พร้อมรถ
ลดราคาหรือ
รถขับได้นี่แหละ
รถขับได้เนาะ
หรือท่านสนใจจริงๆมาต่อรองกันมาคุยกันเรื่องราคาเอาอีกทีหนึ่ง
ลองมาชม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสิ
ใครอยากจะฝากขายแบบเนี้ยอย่าแบบคุณพี่เขาเนี้ยก็ลองติดต่อมาได้
เฮ้ยมีช่องทางการขายเหรอ
รับฝากรีวิวเนี่ยแบบเนี้ย ใครอยากได้แบบ มีแบบเนี้ยมาตั้งอยู่ในบ้านเนี่ย ลองคิดเอาว่ามันเป็นมงคลหรืออัปมงคล
มงคล
มงคล
มีอะไรเอาตัวนี้ไปตั้งแล้วรับรอง
ขายได้
ฮากันคิดแต่คิดแต่
ขายได้ด้วยนะ ไปไม่ต้องพูดเยอะแล้ว
สำหรับนี้เดี๋ยวท่านจะรำคาญไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ